ตัวใครตัวมันแล้วแม่
โอ๊ย
ตบพ่อทำไม
ถามไม่
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เห็นไหม
จะจะเห็นเห็นไม่ไม่
มึงเห็นไหม
จะจะ
กูถามว่าลูกกูผิดไหม ถามว่าคนอื่นเนี่ย เนี่ย เจ็บไหม
เฮ้ยไอ้หนูโทรหาว่องตะวันที่ลูกอยู่ไหนลูกมึงโทรตามว่องตะวันมาที่ลูกกูถึงว่าว่องโอ้โหโดนหนัก
แต่มึงเนี่ยตัวใหญ่กว่าเขามึงโดนหนักกว่านี้แน่ๆมึงโดนหนักกว่านี้แน่ๆมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
แม่จ๋าแม่แม่
ไม่ตายไหม
แม่แม่จ๋าแม่
มึงตายไหม มึงตายไหมมึงตายไหมมึงเอาไหมมึงตายไหม
แม่แม่จ๋าเวทีจ้ะแม่ขอแม่ขอแม่
ฮะ มึงอยากตายไหม
ไม่ไม่อยากจะ
มึงอยากตายไหม
ยังอยากอยู่กับแม่อยู่
ฮะเอาหัวลงไปไหม
ไม่ดีจ้ะแม่
เอาไหม อยากนอนในมุ้งเหมือนเดิมใช่ไหม
ลวงบ้านแล้วค่ะหลวง
ฮะ
เห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวพ่อตัดสินให้
เออถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครพอมีเศษสตังค์ช่วยให้รางวัลยอดยุทธไปไปตัดผม
ได้
มึง
ใช่
ผมสีนี้มึงอย่าให้กูเห็นอีกนะ
เปลี่ยนเลยต้องเปลี่ยนเลยแม่
แล้วมึงมึงตัดเข้าตัดผมแล้วมึงจะให้กูตัดให้ไหมเอาไหมมึงตัดตัดแม่งตรงนี้ไหม
ไม่ไม่แม่ไม่เอาแม่แม่อย่าทำแม่อย่าทำเลยพ่อรักแม่อย่าทำเลย
แหมพ่อรักแม่มึงเนี่ยมัน
รูปรูปร่างก็อับปีทรงผมกวนส้นตีนอีกไอ้สัตว์
ด่าใครเนี่ย
เปล่าครับ
มึงด่าใคร
ว่าไอ้มอส